ประมาณมาได้พี่
บ่หมานบ่
บ่บ่
โอ้ดาบจวงเป็นดาบจวง ดาบจวงนั่นก็
นั่น ฮะ
ดาบนั่นก็ที่ไปเสื่องคนเสื่องง่วง
ดาบจวงนี่อะไรเออดาบจวง
ดาบจวงบ่ซื้อว่าจวงบ่
เออเราเป็นเราเป็นตำรวจดิ
โอ้เราเป็นตำรวจหาเสื่องคนหรือเสื่องง่วง
มาแล้วเชิงว่าที่จะไปหา
บ่โอ้มาหาบ่สุเสียบเนาะ
ว่าเราเชิงคนดิ เมียเราหายที่ไปว่าเราเชิง
เมียหายเมียเบิ่งเนาะ เพิ่นรับจ้างเสื่อง
เออเชิงงูว่าบ่แม่
โอ้ง่วงมันเป็นคน
เราเบิ่งคลิปตลอดดิ
เรามีพอพันธุ์บ่
เออพอพันเราหลาย
โอ้พอพันธุ์หลาย
เอาโอ้เราสมพอพันเรางามที่ดับจวง
อืม บ่ ให้บ้านเจ้าอันมีคนได้เงินอันประชารัฐได้เงินอัน
ไม่ได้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 หมื่นนี่ละ
ได้หลายบ่ คนละหมื่นมีบัตรเนาะมีบัตรคนจนเนาะ
มีบัตรคนจนคน
ไปสัมภาษณ์บางบ่เขาเจ้าซื้อหยังได้แล้ว
ว่าเขาเขาซื้อยังเขาก็ห่างเป็นเงินสดเขาเจ้าก็
ซื้อของผมเนาะ
เออของผมซื้อ
มีบ่ผู้สิไปซื้องัวซื้อควายนี่มีบ่
มีแม้เขาเขาจองผมอยู่ดี
โอ้เขามาจองไว้ล่ะ
เว้ยเขาจองได้เงิน
โอ้เขาสั่งไว้เลยว่าเอา
ได้ ได้เงินนายกนี่ก็เอามาคอยเลยว่าสัน
เอาไม้ข่อยก้อนโมรด
เออตัวละหมื่นนี่เขาว่าเขาสิ
โอ้ตัว
เขาสิสร้างชื่อว่าเขาเป็นชื่อนายกเลย
โอ้หลายคนบ่จองไว้นี่
อืม หลายหลายจองผมนี่ไว้นี่หลายคน
มีหลายคนแล้วมาจองไว้เนาะ นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าผู้ใดยังทันได้ก็จองไว้ก่อนเนาะ
จองไว้ก่อน
บัดได้เงินมาแล้วหาบ่ทันนี่เนาะ
เออหาบ่ทันผมก็
มีจักตัวเราไว้ถ้าเขาเจ้า
ว่ามีอยู่สามสี่ตัวงัวแม่นาง
โอ้แม่นางสามสี่ตัวไว้ผู้ใด
เออตัวละ ชื่อวังชื่อวัง
เออ ผู้ใดได้เงินก่อนแล้ว
เก้าพันไปขายให้เจ้าหมื่นแบบนี้นะเอาพันเดียว
ก็ไล่พันเดียวเนาะ แม่นาง
ค่าต่อค่าร้องเขาเจ้า
พอดีกับเงินเขาเจ้าได้มาเนาะ
ครับพอดีกับหมื่นหาพอดีกับเงินเพิ่น
ผู้ใดได้เงินแล้วเพิ่นว่ามาจองอันอันงัวน้ำห้อยอ้วนไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เออเออมาหาจองไว้เลย
เพิ่นว่าตัวละหมื่นเนาะ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นละหมื่น เงินหมื่นมีทอนก็มีเรื่องตัวเนาะ
ว้ายมีทอนก็มี
มีทอนมีทอน
ถ้าซื้อลายเขาก็ลดหา
โอ้ซื้อหายก็ลดให้เนาะ
ธรรมดาเอาซื้อไปเลี้ยงมัก
เนาะ แต่ว่ามีหลายคนอยู่
มีลายมีลายเขาเจ้าจอ้งลาย
โอ เขาเจ้ามาจองไว้หลายแล้วสิหายท่านบ่เนาะหมื่นนั่นอยากได้งัวไหนโทรมาเบอร์ไหนละบัด
ครับ เบอร์ศูนย์เก้าหกเลย
ศูนย์เก้าหก
สี่หกสาม
สี่หกสาม
ศูนย์เจ็ดสองเก้า
ศูนย์เจ็ดสองเก้าห้อยอ้วนเนาะมาโทรมาจองไว้
เออโทรมาเลย เงินนายกเนี่ยมาซื้องัวน้ำผมเลย
เนาะ
ผมเสียหาหาเลย
คน หาให้แต่ว่าเงินหมื่นมีทอนแน่นอน
มีทอนแน่นอน
นี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าผู้ใดได้เงินหมื่นแล้วโทรมาหาเราโลดเราสิหาให้สีแดงอย่างดีเพิ่นบ่
สีแดงสีอื่นบ่เอาเขาเจ้าเน้นเน้นเน้น
เรียกสีได้เลยเพิ่นบ่
เน้นสีพร้อม
นั่นได้สีฟอมสีแดงแม่นางเป็นบามันบ่แม่นงัวละบ่แม่นงัวนั่นไทย
เน้นสีพร้อม บามันดี บ่แม่งหัวลาดเดี๋ยวบ่แม่งหัวไทยอีก
โอ้
เอาบามัน
บามันงามๆเลย
บามันงาม
เรียกสีได้พร้อม
ครับ เรียก
เอาผู้ใด อันมีบัตรแล้วก็โทรมาจองไว้เด้อพี่น้องเด้อ
สนใจ เออโทรโทรจองล่วงหน้าก็ได้
จองล่วงหน้าไว้ข่อยละตัวหนึ่งสองตัวก็บ่โทรมาเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม ครับเดี๋ยวผมสิลงออเดอร์ไว้เออบ้านนี้จองครับ
เนาะสิขึ้นบุ๊กไว้ไผแน่บ้านไหนได้จองไว้แม่นบ่
แม่น แม่น
อ่าโทรมาพี่น้องโทรมาเพิ่นสิหามาไว้ให้
บ่ทันได้อยู่
บ่มีคนได้บัตรหลายบ่
ได้หลายอยู่
เบิดเกือบเบิดบ้านเพิ่นบ่
บ่ล่ะได้แต่พวกพิการแหน่กับคนแก่
คนนั่นเด้คนบัตรคนบัตรคนจนแหม
คนจนก็มีอยู่ ได้เป็นบางคน
มีคนมาโทรสั่งงัวเฮาไว้ละไป
บ่มีบ่มี
บ่มีบ่เจ้าของห้อยอ้วนนั่นเขาโทรโทรมาเต็มออเดอร์เด้ของเรา
บ่ของข่อยบ่ทันได้มีอยู่เพราะว่าเขาเจ้าบ่ทันได้เงินทันได้มีโปรแกรมหยังอยู่
ยังบ่มีเนาะ อ๋อหันผู้ใดได้เงินหมื่นน่ะได้งัวน่ะโทรมาจองได้เลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาเข้าคิวไว้แม่นบ่
อ่าเขาคิวไว้เขาคิวไว้
เพิ่นว่าผู้ใดอันได้เงินหมื่นเด้อพี่น้องหันอยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ตัวละหมื่นเนาะ
เออตัวละหมื่นหมื่นน้อย
ตัวละหมื่นมีมีเงินหมื่นนี่มีมีทอนบ่หมื่นนี่
หมื่นก็มีท่อนก็มี
มีทอนคือกันเนาะเอาเอาแบบมีทอนเนาะ
นี่
ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงได้เงินหมื่นนี่หันยันบ่ท่านใจก็ให้โทรมาจองไว้
เงินหมื่นกับท่อนได้
มีหมื่นทอนเพิ่นว่าเงินสอกวันที่เศร้าเศร้าห้าเศร้าหก
ประมาณนั้นล่ะ
ไปหาสิ้นเดือน
ได้ได้ยินว่าจังซั่น
เดี๋ยวเอาหน้างัวหันเอาควายน้อยนั่นไปเลี้ยง
เออ หน้ามาโทรมาเบอร์โทรเฮาเบอร์ใดล่ะเขาจะโทรจอง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
ศูนย์แปดแปดหนึ่ง
ศูนย์แปดแปดหนึ่งห้อยทงไส้เพิ่นมี ยำควายไว้หลายอยู่
มีเด็กน้อยมีเด็กน้อยมี
มีเด็กน้อยตัวละหมื่นหนึ่งหมื่นได้ท่อน
มีหมื่นท่อนได้
ผู้ใดได้เงินประชารัฐแล้วโทรมาจองได้เลยพี่น้องจองไว้โลดเดี๋ยว มันเขาเจ้า จองบ่ทันหมู่น่ะบ่ได้งัวเลี้ยงเด้เนาะ
พอช่วงช่วงนี้ช่วงนี้มันมีเด็กหลายอยู่
โอ้เด็กๆเก็บมาไว้หลายแล้วเนาะ
ได้บัตรเจ้า ยังบ่ได้รู้เลยค่ะนี่กำลังฮู้จักอยู่เนี่ยเออ
เอาเบิ่งเบิ่งบัตรเบิ่งบัตรดูตรวจตรวจตรวจสิทธิ์ตรวจสิทธิ์
ตรวจซิดตรวจซิดบ่
เงินสิเข้าไว้ไว้นี่เด้
บ่
โอ้เจ้ามีบัตรอันบัตรอันนั้นเนาะ
บัตรคนจนอยู่ค่ะนี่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 
เบิ่งเบิ่งเลขท้ายมันนั่น บ่หมายเลขบัตรนั่นเลขหก
เลขหก
เลขหกน่ะอยู่รวยๆหมู่พุ่นล่ะ
รวยๆหมู รวยๆ
ถ้าเลขศูนย์น่ะมันสิได้ก้อนหมู่
โอ้
เออได้มาจะไปซื้อหยังล่ะบัดนี้
ฮะ
ได้มาจะไปซื้อหยัง
สิเอาไปซื้อหัว
โอ้ซื้องัว
ว่าเพิ่นว่าสิยืมสองพัน
โอ้ผู้นี้ก็สิจอให้ยืมล่ะ
เออ
โอ้ผู้ยืมก็สิมี
ผู้ยืมก็มี
จ่ายดอกบ่
เมียนเออ
โอ้ได้เลยไปซื้องัวมาไว้ถ้าขายไว้ถ้าเลี้ยงเนาะ
สิไปซื้องัวไว้ขายจ้า
ได้แล้ววันพุละวันที่มันเลขท้ายอยู่หกมันก็ต้องวันที่สามสิบพุละบ่เกินนะดอกแต่ว่าเกินเดือนนี้ได้แน่นอนน้องงัวก็น้องเมียเจ้ามักน้องหยัง
สามสิบ เมียนค่ะ
น้องเมียเนาะ
โอ้บางน้องเมีย เจ้าได้เจ้าได้เงิน เจ้าได้เงินหมื่นน้ำหมูบ่ ฮะ ได้อยู่บ่เงินหมื่น
ว่าก็ได้เนาะ
โอ้เจ้ามีบัตรติ
วัดนี่เนาะ
โอ้บัตรคนจนได้ได้เจ้าได้เงินหมื่นเจ้าสิไปซื้อหยัง
ซื้องัวตัว
โอ้ซื้องัวเนาะ
ซื้อ
คนมักงัวเนาะ อย่าว่าไปเล่นไฮโลเลยเจียงได้มือเดียวเซ็ตไอเล่เด้
เลี้ยงงัวมาเลี้ยง
โอ้ซื้องัวมาเลี้ยงเพิ่นว่า
ถ้ามันแพงมันพื้นนะ
ราคามันแพงติ
อาหารแพง
อันเจ้ามีมีจักอันจักจักบัตรใบบ้านเฮียนเจ้าได้จักใบ
มีบัตรเดียว
โอ้ได้บัตรเดียวเลขเลขท้ายหยังล่ะ
เลขท้ายสองสาม
บ่เลขตัวสุดท้ายน่ะนะ
สาม
โอ้สามสามนี่วันที่ยี่สิบหกวันที่หนึ่งถึงสาม รับวันที่ยี่สิบหกเจ้าเออเจ้าหางัวไว้รถ เจ้าไปหาจองงัวไว้รถเจ้าเห็นเจ้าก็เงินสิออกวันที่วันที่ยี่สิบหกบอกเขาวางสิเงินได้มานั่น
บ่ได้ถามเลย
บ่ได้ถามติ เจ้าบ่ไปหางัวมากักไว้ถ้าขายเขาเจ้า
เอาไว้อยู่สองตัวมัน
โอ้มีอยู่
ตัวละหมื่นหนึ่ง
ตัวละหมื่นนั่นน่ะโอ้หาผู้ใดได้เงินเงินหมื่นละ
เออ
โทรหาเจ้ารถหาพ่อใหญ่วิบ้านบ้านโพธิ์ตากเนาะ
สรุปให้ที่ออก
โอ้เพิ่นสิทอนมีเงินทอนอยู่
มีอยู่
นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้เงินหมื่น ก็ไปเอาน้ำเพิ่นรถเพิ่นว่า
แม่งาม
งัวแม่งามๆเนาะ
เอ้ย
เออหาไว้รถเขาซื้อแน่นอนล่ะเจ้าเตรียมไว้เลยห้อยห้อยห้อยท่านเจ้ามีบัตรบ่เจ้า
มีแล้วเนาะ
บัตรบัตรหยังบัตรประชารัฐบ่หรือบัตร
บัตรประชารัฐนี่ล่ะ
โอ้เจ้าได้จักบัตร <laughs> เจ้าได้จักบัตรเจ้า
ที่ได้ขึ้นหมื่นบ่
สิได้เงินหมื่นเนาะ
จัดกีรีมันยังบ่ให้อยู่อยู่น่ะ
เดี๋ยวเขาเอาแล้วเงินเมืองเขา
โอ้
วันที่ยี่สิบห้า
ไปซอยน้ำท่วมเลย
บ่บ่บ่วันที่ยี่สิบห้าเจ้าบัตรเจ้าหมายเลขหยังอยู่ท้ายมันน่ะ
เขาแจกกันนะ ลูกไทย
ลงท้ายมันน่ะเลขศูนย์บ่
โอ้สินานได้อยู่สินานได้อยู่
เลขศูนย์บ่
ว่าเขาบ่หายจักแนวเดียวไม่ได้
บ่บ่บ่
เลขหยัง
จักอย่างอยู่หันไม่จักแนว
บ่เกินสิ้นเดือนนี่ได้เลขหลายก็ได้
เขาหายซื้ออย่างนี้
เรียกหลายเรียกหลาย
หมอมันรุ่นรุ่นเปาะ
ไม่ได้จักแนวอยู่หันไปจัก
ฮะ
บางรุ่นนั้นนึงอีก
มันรุ่นพ่อบางบ่นี่รุ่นพ่อบางบ่นี่บ่
บ่บ่บ่ซุ่มยังหนาอยู่
นั่น <laughs> บ่แม่นรุ่นพ่อบางเนาะ
บ่บ่
ข้างเจ้าได้บ่เจ้า
บ่
บ่แม่นพ่อบาง
ไปจักคนไม่ได้จักคนซุ่มอยู่เรื่อง
โอ้อยู่นี่โอ้ย
ซุ่มนี่จ้างก็บ่ได้แอนเพราะว่าเขาแจกผู้เฒ่าเบิดแล้วว่าคันบ่นี่นะเขาจะแจกวันที่ยี่สิบห้านี่
บ่ โอ้ อันนี้มันเป็นบ่แม่นกลุ่มพ่อบางเนาะ
บ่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 
บ่พุ่มหนาทุ่ม
<laughs> ซุ่มหนา
หนา หนังซุ่มบ่ ทุ่มหนาทุ่ม ว่าไปซื้อมันเขาบ่ได้มันเขาเนี่ย
เขาเจ้า เขาเจ้าแจกคุ้มบ่บางก่อนเนาะ
เออ
โอ้บ่ได้ก็บ่ไปหยังดอกกำไรงัวก็ตัวละหมื่นแล้วก็
บ่ได้มันเขา พอแล้วเอาละเอากำไรง่วงก็พอแล้ว
บ่โอ้เอากำไรงัวเนาะ
อืมไม่ได้ไหนมันบ่ได้
ถ้าเขาเจ้าถ้า
ฮะ
ถ้าถามเขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่า
กำไรงวน
เขาเจ้าได้เงินหมื่นมาเขาเจ้าสิซื้องัวนี่ดิ
ที่ซื้อง่วงหมดถามมาเจ้าน่ะ
เออยินว่าซื้องัวอยู่
เขาเจ้าสิมาซื้องัวหลายคนอยู่
มันไม่ซื้อง่วงหลาย
ซื้องัวเออ
เออเจ้ามีงัวหลายบ่เตรียมไว้เขาเจ้าน่ะ
แต่ว่า มีมีหลายอยู่ง่วง
มีหลายอยู่เนาะ
มีหลาย
เงินหมื่นนี่ทอนบ่นี่
ได้ท่อนก็มีไม่ท่อนก็มีมันมีหลายมันมีหลายรุ่น
โอ้ดิ โอ้แล้วแล้วแล้วแต่แล้วหลายรุ่นอยู่
หลายรุ่น
หากผู้ใด
เออ
หากผู้ใดสิได้เงินหมื่นนี่ให้โทรมาจองเลยเนาะ
โทรมาจองเลยเดี๋ยวท่อนให้ก็ได้เบอร์ต่อศูนย์หกสอง
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์ได้บัดนี่ ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
แม่ลูกเก้าพันเก้าก็มี
เจ็ดสี่แปดศูนย์เจ็ด
แม่นหอยไร่หอยไร่
เงินหมื่นมีทอนแน่นอนเนาะ
มีท่อนมีท่อนมีท่อน
มีทอนร้อยหนึ่งเก้าพันเก้า
ห้อยเลย บ่เขาห้อยข้ามเดี๋ยวแบบมีทอนบ่เงินหมื่นนี่
มีทอนเก้าพันเก้า
โอ้เก้าพันเก้าทอนให้ร้อยเดียว
ทอนเดียวเนี่ยร้อยเดียว ส่งพี่ว่าละไป
ลูกพี่
โอ้ยมาส่งเอามาเอารถ
บ่เอาโลตี
หลาย ส่งฟรีตัวเก้าพันเก้า
เงินหมื่นยังมีทอนอยู่
แย่บ่
เดี๋ยวส่งไก่มาได้
แย่บ่จะขาย
ส่งไก่มันเหลือข้าวมันถึง
อ๋อผู้ใดผู้ใดคิดว่าสิได้งัวมีเงินหมื่นออกแน่นอนนั่นต้องโทรมามามาจองแน่นอน
ออกมาเลย ออกมาเลย
นี่นี่รุ่นน้ำพิษทนนี่
เนาะ บ่
เจ็ดพันกว่านี่
อันนี้เจ็ดพันก็มีบ่ของเจ้า
ได้ทอดหลายเลยนี่
เอาพ่อใหญ่หลงมาใส่พ่อใหญ่หลง
เจ็ดพันแปดพันนี่ลงมานี่มีแต่แม่นั่ง
ใหญ่หลงมาใส่ใหญ่หลง ใหญ่หลงบ่
ลงฝนตกค่ำน้ำท่วมหน้า
บ่ใหญ่หลงได้บัตรบ่ใหญ่หลงนี่
เฮ้ยได้พิการแล้วเนาะ
ได้โอ้ได้เนาะ
ได้พิการนี่ลง
พิการเขาก็ให้ได้หมื่นผลพิการ
ลงพิการ
พิการนี้
ก็ได้เด้
ลงพิการเนี่ยน่ะ
ลงพิการเราได้พิการ
โอ้แปลว่าได้หลายอยู่เนาะ
ลงพิการเลยลงเลยพิการเนอะ
แต่ว่าในห้อยซุ่มนี่เป็นกลุ่มหนาเนาะว่ามัน
การทุกคนเก่งใจเด็
โอ้นะช่วงนี้นะ
พอบางเนาะ
ตายานตายานอยู่
ว่ามันกลุ่มพอบาง
พิการได้ลงพิการเด้อน่ะ